มหาสติ เส้นทางสู่การตื่นรู้และความหลุดพ้น มหาสติเส้นทางสู่การตื่นรู้และความหลุดพ้น แก่นแท้ของการปฏิบัติ มหาสติเป็นสภาวะของการตื่นรู้ระดับสูง อันเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงมหาสติมีหลักการพื้นฐานที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งอันประกอบด้วย3ประการหลักคือ ให้สายธรรมไม่ขาดสาย เหมือนสายน้ำที่ไหลต่อเนื่องไม่ขาดระยะ รู้สิ่งที่บัง ความคิดความนึกอารมณ์ และการรับรู้ไม่ใช่เราถ้ามีตัวตนไปยึดจะถูกบังทันที มีวิธีการมองใหม่ มองจากความว่างข้างหน้า และมองตัวเราให้เป็นสภาวะว่าง การปฏิบัติเหล่านี้ไม่ได้อาศัยเทคนิคที่ซับซ้อน แต่อาศัยการเปลี่ยนทัศนคติพื้นฐานว่าทุกอย่างไม่ใช่เรา และการตามดูความคิดความนึกอารมณ์ และการรับรู้จนเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง สัญญาและการปรุงแต่ง ความรู้ต่างๆ ที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิตเป็นเพียงสัญญาความจำ ซึ่งนำไปสู่ความยึดมั่นในตัวตนทำให้เราหลงอยู่ในการคิดปรุงแต่งแม้แต่การปฏิบัติธรรมก็อาจกลายเป็นการเอาตัวตนไปปฏิบัติสร้างความอวดรู้ และความหลงในการคิดปรุงแต่ง อย่างไรก็ตามการศึกษาและการปฏิบัติในอดีตไม่ได้เสียเปล่า แต่เป็นการสั่งสมพลังเพื่อรอการ spark หรือจุดประกายให้เกิดแสงสว่างทางปัญญาที่จะส่องทั่วจักรวาลเมื่อเข้าใจหลักการที่ถูกต้อง และปฏิบัติอย่างตรงจุด จิตเดิมแท้และร่างกาย สาระสำคัญของการปฏิบัติคือการเข้าถึงจิตเดิมแท้ที่ยิ้มอยู่ภายในอันเป็นตัวรู้ที่อยู่ในตัวเรา ส่วนที่ขยับปากพูดและคิดปรุงแต่งนั้นเป็นเพียงจิตสังขารที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เมื่อจิตเห็นว่าสิ่งที่ปรุงแต่งไม่ใช่ตัวมันจิตก็จะสามารถเดินออกมาและกลับบ้านได้ ร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้ ไม่ควรถูกมองว่าเป็นอุปสรรคแต่เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เป็นมิตรที่แสนดีที่คอยรับใช้เรามาตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อร่างกายเจ็บป่วยเราไม่ควรโทษร่างกายเพราะมันใสบริสุทธิ์อยู่แล้วสิ่งที่ปรุงแต่งซึ่งอยู่หลังธาตุสีนั้นไม่มีอยู่จริงตั้งแต่ต้นเป็นเพียงสิ่งที่เราสมมติขึ้น อุปมาการเข้าถึงธรรม การปฏิบัติเพื่อเข้าถึงธรรมเปรียบเหมือนสิงโตที่เห็นเสาเป็นอุปสรรคทั้งที่ด้านข้างและด้านหลังว่างเปล่าแต่สิงโตไม่เดินออกไปทางนั้นเช่นเดียวกับเราที่มองว่าความคิดอารมณ์เป็นตัวเราทั้งที่ความจริงเป็นเพียงภาพมายา เมื่อเราเห็นว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นล้วนไม่มีตัวตนไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์สัญญาที่เราปั้นว่าเสียงแบบนี้ต้องเป็นเสียงบ่นเสียงแบบนั้นต้องเป็นเสียงชมหรือการรับรู้ทางประสาทสัมผัสต่างๆเราก็จะสามารถปล่อยวางและออกจากกรงขังแห่งความหลงผิดได้ ผลลัพธ์ของการปฏิบัติ การปฏิบัติตามแนวทางมหาสติจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สำคัญหลายประการ การตื่นรู้โดยอัตโนมัติ เมื่อฝึกจนเกิดมหาสติแล้วการตื่นรู้จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติไม่เผลอไม่หลงและมีการคิดที่ดี การเข้าถึงพระรัตนตรัย สามารถเข้าถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งมีคุณไม่มีประมาณ การเป็นหนึ่งกับธรรมชาติ ก้อนใสๆ จิตบริสุทธิ์ จะกลับไปสู่มหาสมุทร ธรรมชาติเดิมแท้เป็นน้ำเดียวกันกับธรรมชาติเดิมแท้ สันติสุขที่แท้จริง เกิดความนิ่ง เพราะของจริงย่อมนิ่งเป็นใบ และมีความเบาสบาย พระอริยบุคคลและการเกื้อกูลโลก พระอริยบุคคลผู้บรรลุธรรมจะมีลักษณะสำคัญคือความนิ่ง และเมื่อพูดก็จะพูดแต่10เรื่องได้แก่ความมักน้อยสันโดษความสงัดไม่คลุกคลีการปรารภความเพียรศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและญาณทัศนะ การบรรลุธรรมไม่ได้สิ้นสุดที่การพ้นทุกข์ส่วนตัวแต่ยังมีการเกื้อกูลสรรพสัตว์ซึ่งเกิดจากใจที่รักเต็มหัวใจผู้ที่บรรลุธรรมแล้วควรเป็นดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมให้ผู้อื่นได้ชื่นชมไม่ใช่ดอกไม้ที่รอเหี่ยวเฉาโดยไม่ได้ส่งกลิ่นให้ใครเลย แนวทางปฏิบัติสำหรับทุกคน มหาสติเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ไม่จำกัดเพศวัยหรือสถานะทางสังคมแม้แต่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลก็สามารถปฏิบัติได้โดยมีหลักการปฏิบัติที่เรียบง่ายคือ ตามดูความคิดความนึกอารมณ์และการรับรู้เพื่อเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ให้สายธรรมไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำที่ตรวจ เมื่อเห็นสิ่งที่บังให้ผลักออกไปและรักษาสภาวะที่ไม่บังไม่ปรุงแต่ง หากปฏิบัติตามแนวทางนี้ด้วยความเพียรไม่เกิน7วันจะเกิดการตื่นรู้ที่แท้จริงและเมื่อแจ้งธรรมแล้วควรบอกลูกหลานและคนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายในไม่หลงในความคิดอารมณ์และการรับรู้ คำอธิษฐาน ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมขอให้ทุกท่านมีความสุขปราศจากทุกข์และมีมหาสติตื่นรู้อยู่ภายในเข้าถึงจิตเดิมแท้อันบริสุทธิ์และเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติสามารถดำเนินชีวิตด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งและช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์เพื่อสร้างสันติสุขให้แก่ตนเองและโลก แม้การเดินทางสู่มหาสติอาจดูเหมือนยากลำบากในตอนแรกแต่ด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องและต่อเนื่องความว่างและความเบาสบายจะปรากฏชัดขึ้นทุกขณะจนในที่สุดจิตที่เคยหลงจะกลับคืนสู่ภาวะดั้งเดิมอันบริสุทธิ์และพบว่าการกลับบ้านที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลแต่อยู่ที่การตื่นรู้ในปัจจุบันขณะนี้เอง